Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
มาครับ มาครับ แป๊บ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 แตก อยากได้มังกรเหรอจ๊ะ ก็ต้องเอาชีวิตมาแลกนะครับผม ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมากับ อาโออินะ หรือคนไทยเรียกว่าอ้อย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับในคลิปที่ก่อนนะว่า โอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อยากได้ของ เอาอีกแล้ว เอ้ย เขาดึงมา แก๊กมันดึงมา เดี๋ยวผมทำคลิปดีกว่า เออ ผมคิดอะไรออกแล้ว คือแบบมันต้องมีคน คนหลายๆประเทศนะครับ ที่แบบเวลาเล่นแก๊กก็จะแบบอะไรแบบเนี้ยฮะ เดี๋ยวค่อย อันนี้สปอยก่อนนะ เดี๋ยวค่อยทำใน เป็น น่าจะเป็นในรูปแบบช็อตนะ โอเคครับ วันนี้กลับมากับ อาโออินะ เมื่อกี้นี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ผิดพลาดของเพื่อนเรานะ ผมว่าไม่อยากจะโทษนะ แต่เขาไม่ควรจะดึงมาอะไรแบบนั้นนะ ซึ่งจริงๆคอง คองเลเวล เลเวลแรกอะครับ ลุมตีอะ แต่เมื่อกี้เขาไปดักกันสองคนนะ ผมก็ไม่รู้ว่า แล้วดึงก็คือดึงโอ โอมามานะ ก็โอเคนะ วันนี้กลับมากับ โอ อาโออินะครับ ซึ่งในคลิปก่อนอะที่ผมบอกว่า เออ ผมจะอัด อาโออิมาใหม่นะ ซึ่ง patch เนี้ยคือ patch ล่าสุดแล้วก็เป็น patch ปัจจุบันที่โดน nerf ในเรื่องของ skill สองแล้ว ถ้าลองสังเกต skill สองดูอะ เห็น เห็นไหมครับว่าวงสีฟ้ามันแบบค่อนข้างที่จะช้ากว่าเดิมพอสมควรเลยนะ ถ้าเทียบกับคลิปก่อนหรือว่าช่วงก่อนแล้วอะครับ ซึ่งแน่นอนครับการปรับมาอย่างนี้นะ มันทำให้อาโออิเล่นยากขึ้นนะ โอ้ย โดนนี่ละ ซิลนี่ ตัว ตัวแก้เลยนะ ผมมองว่าซิลคือตัวแก้ทางอาโออิเลยนะครับ ซิลมันแก้ได้หลายตัวมากเลยนะ แต่ด้วยความที่ผม <laughs> ผมจะอัดคลิปไง ก็เลย เออ กด กดมาเล่นนะ ซึ่งข้อเสียหลักๆนะครับ ในการ nerf นะ ในการ nerf ของครั้งนี้นะครับ มันทำให้อาโออิเล่นยากขึ้นครับ ในเรื่องของ skill สองนะ คือมันโหแล้วมันแบบ เราต้องแบบคำนึงดีๆ แล้วก็ถ้า ถ้าในจังหวะผิดพลาดมันอาจจะแบบ อ้าว แตกสิ โอ้โห ไม่โดน โหนี่คิดโอ้ปุ๊บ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 โอเคไม่เป็นไร ซิลมาซิลมาซิลมาโอ้โหไม่แตกว่ะนิดเดียวโอมาไปก่อนก็ได้ จับยังเนี่ยเสียวเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่กล้าว่ะผมไม่อยากยุ่งกับมันเลย เอาจริงๆแล้วผมไม่อยากยุ่งกับอเลสเตอร์เลยเกมเนี้ยเกมนี้เอาจริงๆกันแบบเลือกอาวีมาไม่ดีเลยอะถ้าผมไม่อัดคลิปนี้ผมก็ไม่เลือกแล้วนะคือมันมีอเลสเตอร์มีทั้งซิลผมว่ามันมันมันไม่ดีเท่าไหร่อะไม่เป็นไรครับก็สู้ต่อไปนะก็ฟาร์มไปก่อนแล้วก็ไม่ต้องรีบหรอกช่วงเนี้ยในเรื่องของ skill อื่นยังเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของ skill หนึ่ง skill ulti นะซึ่งโอ้มามามา มาเข้ามาเข้ามาแบบนี้ โดยรวมแล้วอ่ะผมก็ยังมองว่า Aoi ยังเป็น assassin ที่เก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ tier S เลยก็ว่าได้นะครับมันเป็นยังมันยังยังไงมันก็เป็น assassin ที่เก่งอยู่ดีอะเว้นแต่มันจะแบบโดน nerf ในเรื่องของ damage ที่หนักกว่านี้นะ โอ้โห ปั๊บ ปั๊บ ต่อยต่อย ไม่ไหวช่วงนี้เดี๋ยวเข้ามาแบบนี้แตกนะเอ้าผิดทางด้วยเรียบร้อย นี่ถ้าเขาหันไปทางนู้นน่าจะรอดนะครับผมไม่รู้นะว่าเขาคิดอะไรของเขานะซิลซิล ซิลไปสิไปสิไปหมดเลย รักเพื่อน ฟาร์มต่อครับเวทเขาต่อนะทั้ง creep เล็กทั้ง buff แดงนะ เอาให้หมดครับไหนๆก็ชนะ fight แล้วนะ อารมณ์แบบชนะสงครามอ่ะเออชนะสงครามแล้วก็จะ สามารถแบบเรียกสวยเรียกอะไรจาก แพ้ผู้แพ้สงครามได้ครับ <laughs> อันนี้เราก็แบบเอา
Nope.
buff เอาอะไรแบบนี้ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้โหว่าแล้วคิดคิดถูกแล้วครับที่หนีนะ คือถ้าเรา skill หนึ่งแล้วต่อยอ่ะมีโอกาสมีโอกาส kill เอลสุได้แต่อเลเตอร์เนี่ยตัวปัญหาแบบปัญหาใหญ่ของเราเลย มาสิโอมา โอมา แตกไหมน่ะแตกไหมน่ะหืม เขาไม่สนใจผมเลยวะ <laughs> เขาฆ่าผมเลยอ่ะ อ้าวโดนจับไปแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ โพ่งไป แตกแตกเถอะกว่าจะแตก ซูม พี่ซูมอะไรแบบนี้ถ้าผมมี skill นี่ผมใส่พี่แล้วนะเนี่ยพี่อ๋อซิลซิลเลย มาดิมาแบบนี้ก็แตกไปเถอะ พูดถึงซิลนี่ผมก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าอัดซิลมาดีกว่าอยากเล่นฟาร์มไปก่อนนะก็ในส่วนของของใหม่นะผมว่าเกมนี้ก็ดีพอสมควรนะครับเพราะหนึ่งอ่ะ อาโอ อี มันโดน nerf ในเรื่องของ cooldown ใช่ไหมครับยิ่ง cooldown มันแบบช้าแบบเนี้ย เราก็มีโอกาสใช้ skill ได้ช้าลงใช่ไหมครับแสดงว่าเราจะตี ตีได้ช้าลงนะซึ่งไอของ item ใหม่เนี่ย มันบวกความไวโจมตีนะประกอบกับโอ้โอมาโอมาอีกแล้วเจอโอมาอีกแล้ว โอ้โหต้องหนีว่ะ ประกอบกับฝั่งตรงข้ามนะครับ มีในเรื่องของซิล มีในเรื่องของอเลสเตอร์นะ มันทำให้แบบ เพิ่มกันเวทให้กับเราได้นะครับ ถือว่าเกมเนี้ยเป็นคำตอบที่ดีนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ แต่ใครจะออกแบบในเรื่องของแบบ ออกทอย ออกทอยมาก็ได้นะ ผมไม่ได้ว่า โอ้โห มา มา โอ้โห จังหวะแบบสวนกันอะ <laughs> ไม่มีเลือดอะ อยากเอานะแต่ไม่มีเลือดอะ save save แล้วกัน รอหนีอะ ผมพูดเลย เนี่ย ปล่อยแล้ว ไม่มีเลือด โหมังกร เอาจริงเหรอ นี่ถ้าเพื่อนไม่ตีผมไม่ตีอะเนี่ย เอาจริงๆนะ เลือดไม่มีอะ โหนใช้ระยะก่อน ไม่มีใครนะ อ้าว มาแล้ว ไปเถอะ เอาจริงๆแล้วผมไม่อยากได้เลย เออ ตามคาดนะ ตามคาด นะ อันนี้ อันนี้ผม ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ คือแบบแพทก่อนอะ เวลาเราตายแล้วเราแบบลาดในส่วนของคองได้ใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยมัน มันไม่แบบ มันไม่กดอัตโนมัติให้เราอะ เออ แต่แพทเนี้ยคือแบบ หรือ หรือแบบเรา เราตาย หรือว่าแบบเราลืม ลืมกดนะ มันก็แบบไม่กดอัตโนมัติให้เรานะ แต่แพทเนี้ยคือแบบไม่ว่าเรา เราจะตายหรือว่าเวลาหมด มันก็กดอัตโนมัติให้เรานะ เออ แพทนี้ผมว่าชอบในจุดนี้นะ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งอะที่แบบลืม ลืมพอสมควรนะครับ <laughs> มาสิ มาสิ อเลเตอร์ อ้าว ซิล ซิลจ๋า ซิลจ๋า แชร์กันครับ แชร์กัน ไปไหน โอ้โห สกิลไม่มา เอา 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 แตกตี เจ้าอีกเหรอ ขึ้นป้อมดีกว่าบ้าง ฟาร์มก่อนนะ ไม่ต้องรีบนะ อืม คลิปกลางเข้าแล้ว เดี๋ยวผมไปแล้ว เขาจับแล้วด้วย ผมไม่สนละ โห เจอลิกเตอร์อีก เฮ้ย จะหลอยป้อมซะหน่อย <laughs> แต่โลกิเนี่ยมัน cooldown ไวมากนะครับ ถ้าใครเคยเล่น ในเรื่องของ ulti อะคือ cooldown แบบแป๊บๆไม่แล้ว แป๊บๆไม่แล้ว โอ้ย ซิล ซิล ไปครับ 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 เจอใครไหม ไม่เจอ ปั๊บ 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 โอมา โอมา แตกไป โอเลเตอร์ ผม ไม่อยากจะสู้กับมันอ่ะเอาจริงๆอ่ะโหนไปไม่อยากจะโหนอ่ะตัวแพ้ทางจริงๆนะครับอเลสเตอร์เนี่ยยิ่งกว่าอเลสเตอร์นี่ยิ่งกว่าโอเมนอีกนะยิ่งกว่าโอเมนยิ่งกว่า อารัมอีกนะครับคือมันมีระยะอะคือสองตัวนั้นระยะมันไม่กว้างเท่าอเลสเตอร์แต่จริงๆมันก็เป็นตัวที่แบบ เราไม่ชอบทั้งคู่นะทั้งหมดทั้งสามตัว โอ้ซิลซิล อ้าว แลกคู่ไปนะ ผมว่าก็ พอพอดูได้นะแลกปากกับแครี่ก็แต่เรารวยกว่า แต่ด้วยตำแหน่งแล้วผมว่ามันก็เป็นการเทรดที่ พอสมควรนะครับก็ ผมมันก็พอๆกันแหละ กันป้อมกันดีจริงๆเลย เอาจับได้ของดีมานี่โอ้อย่างชอบเลย <laughs> ไปครับไปก่อน เลือดไม่มี เกมนี้นี่ขึ้นป้อมกัน ยากกัน ยากมากนะโอ้โห เอลสูนี่มาตอด ฮ่าเซ็ง
Nope.
เอาเอาเอาไม่เอาอ่ะผมไม่เอาอ่ะ ผมไม่เอาอ่ะผมพูดเลย อืมผมว่าทอยดูดีกว่านะ
This lucky bag is for Ari.
ดูก่อนนะครับว่า ในช่วงเลทเกมอะผมรอดูก่อนว่าผมจะออก ผมต้องขายรองเท้าอยู่แล้วล่ะปั๊บปั๊บ ปั๊บโอ้โหมันตี มันเป็นตัวแก้ทางเลยนะเอาจริงๆนะครับมันเป็นตัวแก้ทางเลย ดีนะเนี่ย อ๋อรอด ดีนะเนี่ยที่ผมไม่แบบสไลด์ไปแบบทางตรงดีที่ผมแบบเลือกที่จะแบบหมุนซ้ายนะ คือถ้าผมไปทางตรงนี่คือเกมแล้ว ดีที่ผมหมุนซ้ายนะเนี่ยค่อยเข้าโอ้โห โอ้ยเจอตัวนี้แล้ว เลสเตอร์เนี่ยอย่างน้อยก็ได้บาแลกนะสามทางแล้วนะเราก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับคือเกมเนี้ยมันไม่ใช่แบบเป็นเกม โมบ้า แบบเกมอื่นนะเกมอื่นอ่ะเวลาแบบเราแตกสามทางแล้วอ่ะเวลาเราจะพลิกไฟหรือว่าคีปคีปมันเก่งขึ้นมากนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเราแตกสามทางแล้วอ่ะมันมีโอกาสพลิกได้ยากมากนะ แต่เกมนี้ บอกอะไรไม่ได้นะบอกอะไรไม่ได้เลยครับตอนเอาผมก็ไม่เอาตอนผมเอาอยู่มันก็ไม่เอา ไม่สนใจหรอก นั่นไง เอ้ยอืมจังหวะนี้น่าเปิดแล้วเพราะว่าเขากลับบ้านนะเห็นจากคลิปนะครับตอนผมเอาเขาก็ไม่เอามันจังหวะน่ากลัวผมก็เลยไม่เอานะกระเกียร์นะ ตอนตอนแรกที่ผมเอาอ่ะคือมันเอาได้ว่ามันไม่น่ากลัวนะแต่เขาก็ไม่เอาผมว่าเออไม่เอาก็ไม่เอา รอ safe safe ดีกว่าแล้วค่อยเอานะครับคองเวลสามนี่ ปวดหัว โลกิอีกโอ้ย
Only weaklings need
มาสิครับ โอ้ลิกเตอร์ ไล่ครับไล่ลิกเตอร์ดีกว่า ไม่สนไม่สนใจ โอ้ยไม่โดน แตกเธอเออ ค่อยๆแบบค่อยๆบีบอะเกมแบบค่อยๆบีบขยี้ขยี้ไปเรื่อยๆ แต่อย่าพลาดแล้วกัน ถ้าพลาดก็จบ ไปครับไปครับ ดูดิ ปั๊บ ปั๊บ แตกเถอะแตกเถอะ มันแพ้ทางขนาดไหนอะตัวผมอะเกมเนี้ยคือแบบโอ้ยไม่ไหวอะ มาสิ ดูกระกี้จับโอ้ยช่วยเพื่อนก็แข็งอีกนะ เฮ้ย ยีน่ามันโดนจับนะครับผมจะใช้ skill สองเพื่อ ช่วยเพื่อนนะแล้วก็เรียบร้อย มาครับมาครับปักเข้าไป เออถ้าใครไม่รู้นะครับในส่วนของล็อกชิลนะ มีอ๋อเมด สามารถได้ในส่วนของ
Need
กันเวทได้ด้วยนะครับ จริงๆแพทเนี้ยผมว่า ผมอยากได้นะผมอยากได้บัฟฟ้านะ
Slayer has not respawned. When is this fight gonna end? I'm bored to death.
แพทเนี้ยผมอยากได้ buff ฟ้ามากนะครับเพราะว่ามัน cooldown ช้ามากเลยนะรอคองครับ เสี่ยงเหมือนกันนะหมุนหมุนก่อน เอลสูนี่ยิงยิงสุ่มมา
You'll see how sharp my dragon claws are in no time.
คือโซนคนเดียวก็พอนะเว้ยเอาจริงๆนะผมไม่อยากตีอะแบบอะไรถ้าเล่นไปโซนกันหมดเลยอะผมก็ไม่อยากตีหรอกเสียเลือดฟรีแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้ โดนจับอีก ตัวผมนี่คือแบบแพ้ทางสมบูรณ์แบบเลยนะ คือแบบผมเข้าไปปุ๊บเนี่ยโดนนาเลเตอร์จับแล้วก็ซิลนี่คือเรียบร้อยแล้ว หรือแบบซิล ulti ผมนี่ก็ ผมไม่สามารถเข้า fight ได้ต่อแล้วอ่ะเพราะเวลาเราโหนไปอ่ะซิลมันก็อยู่กับผมนะเว้ย เคลียร์ creep ก่อนนะครับเคลียร์ creep ก่อนเอาของนะเอาเพื่อนไปแล้ว ได้ไหม โอ้เอลสู legendary แล้วว่ะ โหพี่จะซูมกันแบบนี้เลยเหรอพี่แตกไปเถอะ ดู mage ดิ mage เอาแล้วอะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขางอนอะไรของเขานะเนี่ย ไม่ต้องสนครับ คนประเภทแบบนี้นะผมก็ไม่ชอบใจเหมือนกัน ตีป้อมเพื่อน แตกแล้วชนะเราก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้นะ เป็นหนึ่งเกมที่ผมเล่นยากมากนะครับ คือในส่วนของอเลเตอร์แล้วก็ซิลอ่ะ เป็นตัวที่แบบแก้ทางอาโออิได้ดีมากเลยนะ ซึ่งมันแบบ ชนะทางทั้งสองตัวเลยนะ ทำให้เกมนี้ผมเล่นยากมากนะ ก็ได้ที่สองนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ มาเล่นให้ดูนะว่า patch นี้มันยังเล่นได้อยู่นะ ถึงจะโดน nerf มานะ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ บ๊ายบาย